ค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าให้เลิฟลี่ขอดูหน้าเลิฟลี่เหมือนกระตูนลิงเลยค่ะ เราจะมาแต่งหน้าให้เลยค่ะ
ต่อยนะ ต่อยนะ
อ่าฮะ ดีๆค่ะลูกดีๆค่ะ วันนี้พี่มะลิจะแต่งหน้าให้น้องเลิฟลี่ค่ะ วันนี้เขาบอกว่าเขาจะฝึกแต่งหน้าให้น้อง เอามาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ พูดด้วยค่ะ พี่มะลิพูดด้วยค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เอาลิปอันนี้นะสีม่วงที่หนูชอบหยอก
ไม่เอาสีส้ม
หยอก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 
เอาหนูทำงานก่อนค่ะ หนูทำงานก่อนค่ะลูก
เร็วทำอะไรอ่ะไปฮะ
มันจะหมดเวลาก่อนลูก
สวยไหม
เอาเร็วๆพี่มะลิเร็วๆหน่อยสิพี่มะลิ พี่มะลิเร็วๆหน่อยสิคะ
หันมาเลิฟอยากก้ม
เอาลูกค้าก็นั่งเฉยๆหน่อยค่ะ คุณลูกค้าขา คุณลูกค้าก็นั่งเฉยๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวช่างจะมีอารมณ์นะคะ
หลับตา
เดี๋ยวช่างจะมีอารมณ์นะคะ
หลับตาแต่ง่วงนอน
ทาตาหรือยังคะลูก
โอเคลืมตา เป็นไง
เออ
นะไม่สวยอะไรแบบนี้น่ะ
เอาอยู่เฉยๆค่ะ ช่าง
หลับตา
อย่ามีอารมณ์ค่ะ ช่างอย่ามีอารมณ์ค่ะ ช่างต้องใจเย็นๆนะคะ เป็นช่างต้องใจเย็นๆค่ะลูก เขียนคิ้วยัง หนูเขียนคิ้วยังคะ
เดี๋ยวเขียนคิ้วให้ค่ะ
อือหือ
แก้มไม่แดงไม่มีแรงยิ้ม
อือหือ
ฮะ
อ่ะเร็วๆเร็วๆเอาเขียนคิ้วค่ะ เขียนคิ้วค่ะ
แข่งคิ้วค่ะ
อืม
คนงามค่ะไม่เหมือนคิ้ว
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ จะเป็นทรงอะไรคะเนี่ยจะเป็นทรงอะไรคะ
ทำแบบพิง
<laughs> จะเป็นทรงอะไรเนี่ย <laughs> จะเป็นทรงอะไรเนี่ยฮะ
แบบพิง
<laughs> เอา
อยู่นิ่ง
จะเป็นทรงอะไรคะนี่ เอาดีๆค่ะ ลูกค้า คุณลูกค้าก็นั่งเฉยๆหน่อยสิคะ คุณลูกค้าก็นั่งเฉยๆหน่อยค่ะ โอ้โห สวยงามค่ะลูก
สวยเนี่ย
เขียนให้เท่ากันค่ะลูก เขียนให้เท่ากัน คุณลูกค้านั่งเฉยๆก่อนค่ะ คุณลูกค้านั่งเฉยๆก่อนค่ะ
ไหนคนฮะ
อืม
หนูพี่มาอย่างนี้
อ่ะ อ่ะ
เขียนดีๆค่ะ
มันลบไม่ออกนะ
ออกค่ะ ออก มันออกค่ะลูก
อ๋อ
มันออกค่ะ
อาจากตรงที่หักอ่อนๆให้ทำเบาๆ
คุณลูกค้าดีๆหน่อยค่ะ คุณลูกค้า
เจ็บไหมเนี่ยเจ็บ
ดีๆค่ะ คุณลูกค้ากับคุณช่างนี่ คุณช่างแต่งหน้าใจเย็นๆค่ะ คุณช่าง <laughs> เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้ยสวยค่ะลูก
มาทาปาก
สวยค่ะ สวยค่ะ
สีส้ม
นี่ไงสีส้ม
เอาช่างอย่าเสียงดังค่ะ ช่างอย่าเสียงดังค่ะ หนูเอาที่มันเป็นแท่งสิคะลูก โอ้โหสวย สวยมากเลย สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะคุณลูก เลิฟลี่สวยมากเลย วันนี้พี่มะลิแต่งหน้าสวยไม่ได้เป็นตูดลิงเหมือนวันนั้นที่พี่มะลิแต่งนะจะบอกให้
เหมือนตูดลิงเลยอ่ะพี่มาลีอ่ะ
หลับตา
<laughs> หลับตาค่ะ
ทำไมต้อง
ทาตาด้วยค่ะลูก ทาตาด้วยค่ะ
เนี่ยข้างนี้มันอ่อนไม่เหมือนข้างนี้ไงเลิฟ
เอออ่ะอีกข้างหนึ่งให้มันเท่ากันค่ะลูก
หลับตาค่ะ ไม่งั้นมันเข้าตานะ
หลับตาไว้ค่ะ หลับตาไว้ค่ะลูก
เดิม
เอ้ยสวย ไหนหันหน้ามาโชว์หน่อย นะหันหน้ามาโชว์หน่อยค่ะ มาโชว์ท่านผู้ชมหน่อยเร็วๆ เอาเร็วๆ หันหน้ามาโชว์ท่านผู้ชมหน่อย สวยหรือยังคะ ถามก่อน
สวยแล้วค่ะ
ถามท่านผู้ชมก่อนค่ะ
สวยแล้วค่ะ
ถามก่อนว่าสวยหรือยังคะ
สวยยังคะ
หันมาทางนี้ค่ะ หันมาทางนี้ค่ะ
สวยยังคะ
น้องเลิฟลี่สวยหรือยังคะ
เบบี้สวยยังคะ
เอาดีๆ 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 อ่ะพูดก่อนค่ะ เอาดีๆนี่ดิ
เบบี้สวยยังคะ
อ่าฮะ
อันคืออะไรประตูน่ะ
สวยแล้วเลิฟลี่ บ๊ายบาย
อันนี้ที่ทำแบบนี้เหรอ
บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
ประตูอันนี้ไว้ทำแบบนี้เหรอ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเอาช่างบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บก่อน ช่างบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บก่อน
มาเลิฟ อันนี้
เอาเร็วๆ ช่างบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บก่อน พี่มารีบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บก่อน
วาด